บ่อยู่นำแม่ใหญ่
เอาปืนเงี้ยคงเงี้ยเขียกูก็บ่ไหวดอกเขียน้อยเต้นเลย ไม่ต้องหลายๆ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแรงๆ
มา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 ให้แม่ไปเลย
ปิ้งกระป๋อมกับปิ้งปลาทูพี่น้อง
แม่จะลงไปเอาน้ำกินแม่นี่
อันนี้ขัวแมงสร้าง
ก็
ตำหมักถั่วพี่น้องอาหารแรง มามาพี่น้องวัวละยายห่าง
ลุกกูจุกออกเอาหนังอ่อยเขา
มามาพี่น้องมา นั่งดีๆนะลูกล่ะ แต่เอ้ย นั่งดีๆนะลูก
ตาบริละแข็งราคาบ่ฮะ
พอล่างให้
สบายดีพี่น้องกินข้าวแรง กับอัน โอ้มันคือชัดใหญ่แท้นี่
กินบ่อันนี้ อันนี้กินบ่นี่ นี่ชอบมา
อันยังก่อน
อันยังอันนี้นะ
ไดโนเสาร์
กระป๋อมแม่นอยู่
บาทหนึ่ง
เต่า
กระป๋อม
เต่า
กระป๋อม
เต่า
มาพี่น้องมา
เต่า
กระป๋อม
ไปยัง ไป เต่า
กินบ่
เศร้าไปเศร้าแล้ว
ไปน้ำแม่มื้อเช้านี่มาเตียน จังหันโอ้ลมหำ แม่หอยไว้
หอยบ่กี่ชอบเด้อ
หอยเชือกแล้ว หย่อนเชือกลงมา
มันจะใหญ่เชือก กูขีดบ่ได้แมงลงนี่
ลงกันมาลงคนนั้นได้ไหม
เอามา
หนัวกระปอมตัวหัวเศร้าพี่น้อง ต่างแข็งราคาเด้อ
ก็ไม่ขายมาถูกกันยังเสียได้
ร่มนี่นะ โอ้
โอ้ยมันขึ้นนี่นะลมคือกัน ไม่แถวเม่ มันเยื่องกับทางก็จะเอาไปจับเขียนนะ ทางยางเลย ขออันสามพ่อแม่ลูก เห็นหูกับคุดแมลี่นะกบก็ได้ซ่อน
กบสอนกันเลยสี่ตัว กบสี่ตัว
ไป
เขาทำมันเนี่ยเห็นตาบ่อยบ่ มันคุดเลอะคุดเอากระปุ้ง คือบอกว่าอีร้อยนุ่งเสือดำนะ บ้านอื่นยังคาจุก
อืม มันขึ้นบ่
อ๋อ
เราจะเห็นไว้เขาเจ้ากัน มอโน่แน่ว่าสิไปยัง เมื่อนั้นแล้ว เมื่อว่าเอาให้พ่อกับแม่พังวะ อ้าวน่ะเคยแต่จับเกียใส่กระปุก
เขามาจับเขียใส่ทาง
ประเทศผัดเอาทางให้เฮา
ก็มองไปจากหักขามเด้อ
อืม เฮาเลยซ่า ไปกับบ่ทันเขาเจ้า จนไปกับไอ้ไข่อย่างท่านเราไปซ่า
ข่าวปัญญังบ่ายเรื่องอันนัวแก่
เอ้ยเกลือใส่ จุแก่จุเย็น
แม่บอกเส้นมากินเมื่อนอนนะสารแห่งเบิดคืนอีกแล้ว
อ่ะ ละ
ไปเห็ดจนแข่งคาน่ะบอก
นี่น่ะนี่แนวจังหันมื้ออื่น ลวกอันหมักบวบกับขัวแมงสาบเนี่ย
เอาสิลงไปเอาหัวบกบัวมาตำใส่แก้ว
มื้ออื่นกับมื้อที่สาม
เอา
เอาสิเอามอนมาหยัดกลางคืนแม่เท่นมึงอย่ามาเว่าดำ บ่จักไปเงี้ยงเกี่ยบ่จักสิหยัดมอน อันที่ถ่ายเนี่ยก็กลางเว้นมันก็บ่มีเวลาเนาะ ไปหันไปนี่อีกเลยมาเอายามมื้อแลงเอาแต่มื้อช่องหน่วยก็เอา
เจ็บบ่
ลองแล้วแล้วบัก
อืมมันหลอกทุกคน จะไม่จะแม่งข้างถูก
เพื่อนกินซองทุกคนไหนนะพาลงมา
อันเจดาผู้จะกินแมงสากนะมากินเด้อ เห็นปลาแหย่ไปแล้วเพราะว่าโอ้ยปลาดำจะปลาแหย่มันจากไหนก็ได้กระโดดแต่เพราะว่า
มื้อนี้ปะเกิดสิไป จำศีล พี่น้องคุณน่ะสิไปจำศีล
อืมมันชวนไปแบบอ๋อไปนั่ง
ไปนั่งสงบจิตสงบใจก่อนนั่งว่ะ
ก็เลยบอกให้ว่าอานั่งบ่ยืม คุณอาบอกนางว่า
เดี๋ยวกำมาวอนตามคนชุมเพิ่น
ไปนั่ง เชื่อว่าอัน มึงได้ผัวอาว่า
ไปกับเจวอน
อืม
มันเท่าไหร่ทางอ่ะ ไอ้ดินบอกไปน้ำอันเจ้าหนอนบ่เนาะ จักแล้วอ่ะ
มา แต่เป็นชวนบอก
มันชวนเฮากับย่อมือสุดสอบ โอ้ยมัน นี่มันบาปนาเนาะน้อง ถ้าแต่เกิดมาบ่เอ้ยเอ้ยวะ
เขาก็มีเวลาพักผ่อนอยู่ได้คุณอามันว่ะ มีเวลาอาบอกอามาเอาเรื่อง
ผมมีกันก็มา
โอ้ยแม่เอ้ยเว้นติเทศมาเล่มมาเล่มในบ้านเฮากับพุ่นลงมาส่งกาแฟกับมี่หั่นน่ะ
ไปหาชื่ออยู่ชื่อกินก็มี
อืม อิ่มและเสานะลูก อิ่มและเสา โอ้ยนั่งขาขึ้นหานั่งสั้นหัวเข่า อีแม่ว่าบ่เห็นนมอีแม่ดำแล้วเนี่ยนะจังบ่กิน
บ่เห็นไม่กินว่านนี่ตอนนี้
ละ
เอาเห็นก็หำหิวหำหิว
หานมอีแม่ดำหอยอยู่นะ
อืม
อยู่ตู้ก็มี ลาละพี่น้อง พอกันคลิปหน้า
เห็นมันจะไปเรือบ่
สบายดี